มุกเข้าใจเหรอมุกรู้เหรอ
มุกไม่เข้าใจเลย
เออ
มุกเข้าใจ
มุกเข้าใจ
มีปลา
เนี่ยนั่งกันอยู่สี่คนเข้าใจหมดแล้วเนี่ย
กินจุ๊บกินจิ๊บเหรอ
เออเข้าใจไหม
อะไร
มันเป็นเพลงไม่เพลงไม่
เห็นไหม
เข้าใจป่ะ ก็กินจุกกินจิก
อ้าวพี่ภูมิถาม
เออ
เออ
ดิมุกจะทน
ขอปลายสองจาน
คนละจาน
โอ้พี่ไม่แค่นี้
เอาพี่ภูมิถามมุกเนี่ยมุกจะทนไหมอะ
มุกทนไหม มุกจะทนหรือไม่ทนมุกพูดออกมาให้
มุกต้องไม่ทนดิ
มุกต้องไม่ทนมุก
มุกจะไม่โดน
เห็นไหมมุกยังไม่ทนเลย
พี่ก็จะไม่ทน
อะไรกัน ทำไมกินจุ๊บจิ๊บ
ทำไม
จบเลย
เนี่ยสับสนหมดแล้วเนี่ย
ไปคนแล้วเดี๋ยวบอก
ที่หนูงงอ่ะ
จบแค่นี้ก็จบ
แล้วตอนนี้เคี้ยวข้าวไม่ละเอียดเลย
อยากจะบอกอยู่ใช่ไหมโอเค
ยังไม่จบไม่จบ
ไม่เป็นคนที่แบบอะไรติดหัวเนี่ยนอนไม่หลับ ทุกคนไม่เป็นอย่างนี้จริงๆ แต่เวลาแบบสมมุติแบบเนี่ยไม่ข้องใจมากไม่ต้องแบบอยากกลับบ้านอยากกลับบ้านกลับบ้านแล้วก็
ถ้าวันนี้อยากกลับบ้านมันไง
เปิด Google ไง มันเปิดดูอย่างบางทีนึกชื่อนักฟุตบอลไม่ออกชื่ออะไรต้องไปหาคนนึง
มันติดอยู่ที่ปากนะ
อ๋อแล้วมันก็จะ นอนหลับสบาย
อิ่มเนาะ
ไม่ใช่ดูนะหลับสบาย
โหหมดเลยแล้วเนี่ยพี่เม
มาสาด
ไม่ค่อยดูแล้วนอน
ย์กินใช่ไหม
มาสาดไม่เคยดูว่านอน
ฝั่งหนูเขาก็หมดนะฝั่งหนูเขาเยอะ
ไม่ค่อยดูแล้วนอน
นอนเสร็จแล้วพังมัน
กว่าเราอีก
เฮ้ยมุกกินนี้คนเดียวอ่ะ
เอ้ยแบบไม่ได้กิน
ดูนะพี่
โธ่
พี่กินอะโวคาโดแล้วอ้วนไหม
ไม่อ่ะ
ผมต้านโรคมะเร็งไหมครับ เนี่ย
อยากกิน
เขาชอบหมดแหละผักอ่ะ
เสาวรส
น้ำสับปะรดเนี่ยนะ
เขาเรียกว่า
ชอบกินชาสับปะรดมากชา
อ๋อ
ชาพีชอร่อยพี่พูดเลย
เออพีชก็ชอบพีชก็ชอบ
น้องโคตรชอบพีชที่สุดเลย
ไม่แต่เขาอยากกินเสาวรสอ่ะ
หอม
หอมมาก
แต่บางคนไม่ชอบเลยนะ
พี่น้องชอบ พีชอร่อยพีชอร่อย
กินยายัง
มันหอมนะ
โอ้โหแล้ว
ได้กินเนื้อพีชด้วยอร่อย
ใช่
ยาอะไรอ่ะ
วันนี้มีอะไรเนี่ย
หรอยังกินอยู่
ผู้หญิงไหมเหรอ
เราไม่ต้องล้างนี่เราไม่ได้เอาจาน
ไม่มี
ใช่ไม่มีจานเราเลย
อ๋อเอามาเอาล้างเองสิ
ล้าง
ไม่ผมไม่ล้าง
ไม่ที่ว่าจานของเราต้องล้าง
นี่เราจานเขาไม่ต้องล้างให้หรอ
ลืมว่า จานเราไอ้จานเขา
ขอป้าหน่อยครับ
วันนี้เป็นใคร
ไม่มีเลย
ล้างเอง
เวียนตัวเอง
ไม่ผมไม่ล้าง
ก็ไม่ต้องอ๋อ ฉลาดนี่
รู้ไหมไก่ไข่อะไรเกิดก่อนกัน
กินเข้าไปดิทำไมเหลือแม้กินเข้าไปดิเหลือ
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ไข่
ก่อยไก่
อะไรอะ
ไก่ไก่
ก่อยไก่
ก็
ไก่ไก่ไก่
ก่อย
รู้ได้ไง
ก็เอ๋ยก็ไก่ก็อะไรเลยหรอก แค่นั้นแหละ
ผมว่าไข่เกิดก่อนนะพี่
ทำไมล่ะ
พระเจ้าสร้างไข่มา แล้วไปฟูมฟักเกิดมาเป็นไก่
ไม่ใช่พระเจ้าสร้างม้ามาก่อน คราวนี้ม้าก็
เขาสร้างอดัมและอีฟ
มาแล้วมา
บ้าเปล่า
ไม่เล่นนะไม่เล่นนะ
ไม่ใช่สร้างม้ามาก่อน
บ้าจบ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 
ศาสนา
ไม่เอาอันนี้เรื่องศาสนาพูดไม่ได้
จบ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 
เอาสร้างม้ามาแล้วม้า
ไม่ได้ตั้งไม่ได้
ก็แปรรูปเป็นไก่ ม้าไก่มาเป็นไก่แล้วก็มาฟักไข่
นี่ CFO ป่ะเนี่ย
คือม้าน่ะเกิดมาตัวเดียว
มันจะบ้า
ไม่ม้าเกิดมาตัวเดียวแล้วปุ๊บคนเนี้ยหาคู่ไม่ได้
แปรรูป
ต้องแปลเป็นไก่เพราะว่าหาลูกไม่ได้มันคลอดลูกไม่ได้
คุณแปรรูปตัวเองเลย
แปลเป็นไก่ปุ๊บ
แล้วยังไง
ทอดไข่ได้แล้วทีนี้
จะบ้าเหรอ
เขาไม่เรียกว่าก้อนเขาเรียกว่าฟักบ้าเปล่า
อ้าวแล้วม้ามาได้ไงกดได้ไง
ก็พระเจ้าสร้างมา
ไม่ยังเล่นอีกยังเล่นอีก
อะไรเนี่ยโอ้ โอ้พระเจ้าจอร์จ
ไม่ได้นะคำนั้นก็ไม่ได้
ไม่ได้ เฮ้ยมันตึงตังนะพี่
พระเจ้าจอร์จน่ะนะ
ขอป้าหน่อยครับ
แต่ตอนนี้รู้สึกเขาจะเปลี่ยน
ใครบอกว่ากินปลาแล้วฉลาดพี่เชื่อปะ
พี่ภูมิ คิดเหมือนผมไหมครับผม
อะไร ฮะ
แล้วก็
เออ
ก็พูดอยู่เมื่อกี้ก็ทำมันเข้าใจยาก
ก็ จุ๊บจิ๊บไง
ไม่ผมอยากกินปลาคุณไม่มีอีก
ไม่อีกอันใหม่แล้วอีกจิ๊บใหม่นะอีกอาหารใหม่แล้วพี่
ไม่เอา
ก็รู้ก็ไปเมื่อกี้แล้วไง
อันนี้กินมีกินแล้ว
ก็เนี่ย
ขาดปลากับมันบดมีไหม
นี่อยู่นี่รายการอะไรเนี่ยฮะ
มันหมดแล้วเหมือนกัน
ปลาเหรอคะ
ใบ้คำลุ้นทองเหรอ
ปลาก็เดี๋ยวทำให้นะ
อะไร
ขอบคุณ
จ๊ะ
ไมโครเวฟอะ
ค่ะ
เออ
เห็นไมโครเวฟไหม
เห็น
มีเลขศูนย์ติด เหมือนไข่
อะไรของพวกมันวะ
มันเหมือนไข่
อ๋อ
ผมไม่รู้เรื่องเลยพี่บูมใช่ไหมพี่บูมเรารู้เรื่องเหรอ
โอเคปะ
พี่ก็ไม่รู้เรื่อง
แล้วก็พูดเหรอ
เขาปุ้นอีก
กินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บ
บาย
บายเดี๋ยวค่อยคุยดีงงเว้ย
เฮ้ยไปน้ำหน่อย
เนี่ย
บายบายบาย
ถ้าไม่ฉลาดเนี่ยแกะนี่มากินนะ
เดี๋ยวแม็กไม่เอา
เออแน่จริงพี่แกะออกให้ได้มันแกะยากมากนะจริง
กินแกะมากิน
น้องชอบแกะไงทำแบบนี้ค่อยๆย่นให้มันเนี่ยแล้วก็ออกมาโอ้โหโคตรยาก
เหมือนครูโรดก็
โคตรทำใช่
คุณเราแกะได้
น้องก็แกะได้ น้องแกะไปแหละ พี่ย่นให้ ย่นให้มัน
มีเหรอเอ้ยนี่ไงผมได้ปลาแล้ว
พี่ภูมิทำ พี่ภูมิทำแล้วน่ารักกว่า
ไม่มันสะอื้นเนี่ยอยากกินปลาจุงเลยอ่ะ
โคตรเหมือนอะพี่ภูมิ เหมือนตัวมินเนี่ยนเลยน่ารักมาก
I'm more than a bird, I'm more than a plane, I'm
เลย
I'm more than some
more than some pretty face.
beside
ทำไมคุณไม่ค่อยกินไก่กันเหรอ
night
อร่อยออก
ไม่ใช่ไม่กินมันอิ่ม
อิ่มมาก
อ๋อใช่สิ
กินอันนี้กะเพรา
ข้าวกระเพราไปแล้ว
อะไรดำ
อย่าว่ามุก
เพราะ
เดี๋ยวเรื่องนี้มันมีอะไรใช่ไหม
อะไรอีกเนี่ย
งามใช่ไหม
มุกไม่ทนละ
เรื่องผม พี่ผมว่าเรื่องนั้นมีเงื่อนงำ
ไปเลยปอนไปเลยปอน
ไปเลยนะปอน
เนี่ยไปเนี่ยเฮ้ยคำนี้แรงมากเลยนะ
แกไม่ต้องพูดแต่แบบความคิดก็ชั่วแล้วอ่ะโอ้โห
มันแรงมากเลยอ่ะ
ปอนนี่คือปอนไม่ได้อยู่โต๊ะนี้อะตอนเนี้ย
เรื่องนี้มีเงื่อนงำไง เออพูดไม่ผิดผมพูดไม่ผิด
หน้า
เอาใหม่ใหม่เลยใหม่เลย
ไม่เงียบอ่ะ
พี่ ผมว่าเรื่องเนี้ย มีเงื่อนงำ
โอ้ลุ้น ทำไม่กล้าพูดเหรอ ไม่กล้าเหรอ
ก็เมื่อกี้ก็พูดเงื่อนงำ
วิหนึ่งเมื่อกี้ วิหนึ่งเมื่อกี้
แบบเน้นๆอ่ะปึ๊บ
รีเวย์ไปครับ ผมว่าเรื่องแบบนี้ ต้องมีเงื่อนงำฮะดูดิก็ดูมันเร็วอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอาจอมารีไทยให้ดูนี่ไงตั้งไง
โดนแน่
ดูไม่ติดฟันเอาเขียว
เหรอ
เยี่ยมเลย
เอาแล้ว
ไม่เป็นไร เหมือนมี่เลย
สงสารมุกแล้วขำไม่ได้
แต่วันนั้นอะไรไม่รู้ติดฟันให้แหละไปครึ่งวันไม่เอา
แล้วก็ไม่ยอมบอกอ่ะ
แม็กทักพี่แล้ว
ใช่เหรอแม่
ก็ทักว่า
แล้วเราก็ไม่กล้าทักเพราะพี่เสียเสียวแล้ว
แล้วแม็กก็ทักพี่ว่าพี่
ก็พูดสิ
อะไรมันติดคิดว่ามันเป็นพี่มันปีอยู่แล้วไง
บ้าเหรอคนบ้าอะไรมีอะไรติดฟัน
เหมือนเพื่อนน้องอะสั่งกี่มูก เช็ดออกติด ไอเราก็ไม่กล้าบอกกลัวเพื่อนเสียเซลล์
พี่บอกว่าฝั่งเพชรเปล่าฝั่งเพชรแน่พัน
ไม่บ้าเหรอ
เคยแบบมั่นใจสุดๆแล้วเพื่อนหันมาทักกีตาร์ เสียเสียวมากเรากำลังอยู่ในช่วงมั่นใจมาโอ้กีตาร์แค่กีตาร์ก่อนก็
โอ้
แบบสมมติเวลาได้ไปได้กินตามร้านเนี่ย กำลังแซวโต๊ะตรงตัวนี้แค่กีตาร์ โอ้โหความมั่นใจ
สมมติไปเที่ยวสถานบันเทิงฮะ เจอผู้หญิงเขาโอ้โหสวยว่ะ
ถนัดเลยเรื่องนี้ปอน
อุ้ยใครเจอเนี่ย
ใช่เหรอ
โอ้ก็เซ็งอ่ะโอ้เป็นผู้หญิงแบบหน้าตาดีหุ่นดีแบบขาวแบบ
ทำอะไรอะ
น้ำ
เงี้ยแม่แล้วเขาก็หันหน้าเนียเข้ามือเงี้ย
น้ำไง
ดิด มันไม่ออกมาติด สมมติอยู่ที่นิ้วชี้อะตักติดมาติดนิ้ว นิ้วติดมาติดนิ้วเนี่ยเคยวะ
ถ้าปอนเข้ามาปอนเข้าไปกินเลย
ยืนมองห่าง
เข้าไป ไม่ต้องน้องแล้วก็
ปอนไม่ปอนอยู่โต๊ะไกลใช่ไหมล่ะ
น่าเกลียดเค็มไปไม่เคยกินอ่ะ
เฮ้ยรังเกียจเหรอถ้ามุกทำอ่ะ
ถามพี่แม็กนู่น
<laughs>
นี่ก็จะถามพี่แม็ก
ก็ไม่ไหว
บางทีไม่ไหว
แม็กจะไม่ทน
แล้วมาพี่แม็กไม่รักกันจริงเหรอเนี่ย กินเข้าไปเลย
เดี๋ยวนะ
ความรักวัดโดยขี้มูก
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ น้ำไม่ได้เปิด
เสร็จพี่แม็กไว้กินก่อน
เห็นพี่ไม่เปิดนี่ เดี๋ยวนะ ช้อน
เฮ้ย
ช้อน True
ช้อนทรู
CP
กาแล็กซี่
เอาไหมผมใบ้ให้ไหม
แล้วก็ไมโครเวฟ
375 2124 673 48 215
พี่กางเกงคิว
เมื่อกี้รู้ จัสตินบีเบอร์มา
ไม่ เออเคยดูคอนไหม มันไหลถึงนี่เลยอ่ะ
มันฮอตมาก มันฮอตมาก
เราทำคือตอนแรกเอาสงสัยเนาะว่ามันมาไหลแล้วไปกอดูต้องไงดูมันดึงพี่
มันตั้งใจเนี่ย
มันอะ
มันจะดึงเรื่อยๆ
ตอนนี้โอ้ยเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยจบเพลง
โอ้ ไม่งั้นนะ
แต่มันกองมาแล้วแบบดึงถึงเนี่ยจบเพลงพอดีตอนแรกอ่ะ มันถึงเนี่ยคือเห็นบ็อกเซอร์แน่นอนปั๊บเห็นก้นลงมาทั้งก้นเลยอ่ะ JB
ฮอตจริงๆมาก
ชอบ
ทำไมมีคนกด dislike เยอะมาก
คน
ผู้ชายไง
นั้นแหละ
เยอะมากๆ เยอะกว่าไลค์อีก ใน YouTube อะ
ผู้ชายไง
เพลง Baby อะ
อ้าวพอออกเบบี้นะว่าไม่ควรจะด่ามันตอนเบบี้นะถ้าจะด่า